สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์และชาวลัคนาราศีกันย์ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงานการเงินในช่วงเดือนประมาณกลางเดือนมิถุนายนไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมปี 2563 ค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ ลัคนากันย์คุณจำเป็นจะต้องไปหา ผูกดวงมาก่อน ซึ่งวิธีการผูกดวงเนี่ยเกดทำเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างเรียบร้อยแล้ว สามารถกดเข้าไปดูได้ เป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ส่วนราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมค่ะ คลิปนี้นะคะจะใช้ทั้งหลักของโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นการทำนายดวงนะคะ ซึ่งก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ตรงทั้งหมด 100% กับคุณเป็นไปไม่ได้นะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ คลิปนี้จะเป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ท่านใดสนใจอยากจะฟังดวงความรักล้วนๆนะคะ ตรงนี้มีเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ดวงความรักก็จะแบ่งเป็นดวงความรักประจำราศีกันย์ แล้วก็ดวงความรักประจำลัคนากันย์ค่ะ สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ มาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยดีกว่านะคะ ดาวประจำตัวของชาวกันย์ก็คือดาวพระพุธ ซึ่งก็คือดาวดวงเดียวกันกับดาวการงานของคุณนั่นแหละค่ะ ดาวประจำตัวกับดาวการงานตอนนี้สถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมิถุนนะคะ ตรงนี้เลยนั่นแปลว่า นี่เลขสีไทยนี้นะคะ นั่นแปลว่าตอนนี้เนี่ยการงานของคุณเข้มแข็งมั่นคงดีมาก แต่ถ้ามันจะเสียนะก็คือมันมีมาตรฐานที่เดินผิดปกติค่ะ เพราะว่าดาวพระพุธตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามนนะคะ ก็คือนิ่งอยู่กับที่ แล้วก็เดี๋ยวพอในช่วงกลางเดือนเนี่ยก็จะพักองศาอีกก็คือเดินถอยหลังค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดาวพระพุธเดินแปรปรวนมาก เดินถอยหลังตั้งแต่กลางมิถุนายาวไปตั้งแต่ 7 มิถุนายาวไปจนถึง 26 มิถุนาเสร็จแล้ว ก็จะเดินหน้าในช่วงวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ เอาเป็นว่าณช่วงนี้นะ ไปจนถึง 26 มิถุนายนเนี่ย ดาวการงานแล้วก็ดาวตัวตนของคุณเนี่ยมันเข้มแข็งก็จริง แต่พอมันเดินถอยหลัง บางทีมันก็จะรู้สึกถึงความอืดๆ อึดอาดยืดยาดอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องรอให้พ้นวันที่ 26 ก็คือ 27 มิถุนายนไปก่อน 27 มิถุนายนจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมเนี่ย ดาวมันถึงจะเดินหน้าปกติ ความอึดอาด ความยืดยาด ความอึนๆ ความเบื่อๆเซ็งๆเนี่ย มันก็จะลดลงค่ะ เนื่องจากว่ามันเกี่ยวพันกันนะตัวตนคุณและการงาน ดังนั้นมันก็จะไปในทิศทางเดียวกัน คือตัวตนคุณเซ็งๆ อืดๆ การงานคุณก็เลยเซ็งๆ อืดๆ ตามไปด้วย ทีนี้ดาวเป็นเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้ก็จริง แต่ว่าความเข้มแข็งมันจะลดทอนลงตามที่บอกไป เพราะว่าดาวเดินถอยหลังนะคะ แต่ลดทอนลงอย่างไร อย่างน้อยมันอยู่ในภพดี ก็ยังเชื่อว่าการงานของคุณเนี่ยยังมั่นคง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงาน แต่ก็เปลี่ยนแปลงแบบไม่ใช่ตกงาน เปลี่ยนแปลงแบบก็ยังมีงานอยู่ แต่ว่า มันค่อนข้างจะอืดอาด แล้วก็การงานที่ได้มาบางทีมันก็ยังพัวพันกับงานเดิมๆ ต้องกลับไปสะสางงานเดิมๆ แล้วก็มีงานใหม่เข้ามาอีก อาจจะทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายเซ็ง มันไม่ค่อยใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะคะ มันมีทั้งงานเก่างานใหม่เข้ามาพัวพันคุณเยอะแยะเต็มไปหมดในช่วงนี้ แต่ทีนี้ถ้ามันจะเสียอีกนิดนึงก็คือมันมีดาว2ดวงที่เรียกว่าเป็นดาวเสียมากลุ่มทั้ง2ดวงเลย ก็คือดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวที่มาจากภพอริอยู่แล้ว สถิตอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว ดังนั้นการงานของคุณชาวราศีกันเนี่ยหรือชาวลัคนากันเนี่ยนะคะ มันจะมีความอุปสรรคปัญหาเนี่ยมายาวนานแล้วล่ะ อย่างน้อยก็ตั้งแต่ประมาณช่วงกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว แล้วก็น่าจะอยู่ยาวต่อไปจนถึงช่วงกันยายนปีนี้ เนื่องจากว่าดาวอริเข้ามาอยู่ในภพของการงาน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมีปัญหาตลอดเวลาทุกวันทุกวันเป็นเวลาปีครึ่งเป็นไปไม่ได้นะคะ มันก็จะมีช่วงเวลาที่มีปัญหา แล้วก็มีช่วงเวลาที่ผ่อนบ้าง แล้วแต่ว่าจะมีดาวอะไรมาทำปฏิกิริยา ซึ่งตอนนี้เนี่ยดาวที่มาทำปฏิกิริยาก็คือดาวการงานของคุณนั่นแหละ มันเข้ามาอยู่ตรงนี้เข้มแข็งเป็นเกษตร ดังนั้นดาวของคุณการงานของคุณจะเข้มแข็งกว่าดาวพระราหูนะ เพราะว่าดาวพระราหูมาอยู่ในบ้านคุณ ถึงแม้ว่าจะเป็นศัตรูกันนะคะ ราหูกับคุณเนี่ยเป็นตัวศัตรูกัน แต่ว่าเขาจะเกรงใจเนื่องจากคุณมาอยู่บ้านแหละ อุปสรรคปัญหาจะลดน้อยลง แต่เผอิญคุณมาอยู่บ้านแต่คุณไม่ค่อยสบายนะคะ เพราะคุณเดินถอยหลัง ดังนั้นก็ยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้าง ดาวพระราหูก็พยายามทิ่มแทง ทำให้คุณจุกจิกรำคาญใจ แต่ไม่ได้ทำอะไรให้คุณหนักหนามากนักหรอกนะคะ เขายังมีความเกรงใจเพราะคุณเป็นเจ้าบ้านแต่อีกดวงหนึ่งนี่สิที่มันร่วมด้วยกับดาวพระราหูก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ มาจากภพเรือนวินาศ พอดาววินาศเข้ามากุมบางทีการงานในช่วงนี้เหมือนทำไปแล้วไม่ค่อยได้รับความสว่างไสวเท่าไหร่ แล้วก็ดาวพระราหูกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวของความ ตรงกันข้าม ดาวพระอาทิตย์คือความสว่างไสว ดาวพระราหูคือความมืดมน คือความหม่นหม่นหมองหมอง แล้วพอมาอยู่ตรงนี้บางทีอาทิตย์เนี่ยจะโดนพระราหูอม ทำให้มืดมนหม่นหมอง แล้วมาเจอฤทธิ์ของความเป็นดาววินาศของดาวพระอาทิตย์อีก นั่นแปลว่าในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนยาวไปจนถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ คือดาวพระพุธจะอยู่ตรงนี้ถึงวันที่ 20 มิถุนายน การงานของคุณการใช้ชีวิตของคุณในช่วงนั้นบางทีมันจะหม่นหม่นหมองหมองไปบ้าง มีความเครียดเข้ามา มีความจุกจิกใจ มีความกุ้มอกกุ้มใจ มีอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาให้ฝ่าฟัน แต่ว่าไม่ได้ดูว่าคุณจะฝ่าฟันมันไปไม่ได้นะ มันฝ่าฟันไปได้อยู่แล้ว เพราะดาวของคุณเข้มแข็งเป็นเกษตร แต่มันเหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยใจหน่อย ทีนี้ 21 มิถุนายนดาวจะเคลื่อนค่ะ ดาวการงานแล้วก็ดาวการงาน แล้วก็ดาวตัวตนของคุณเนี่ยจะย้ายขึ้นมาอยู่ที่ราศีพฤษภพอย้ายขึ้นมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในภพของความสุขความเจริญ ภพของความก้าวหน้า ดังนั้นมีโอกาสทีเดียวที่คุณจะมีความก้าวหน้า มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานในทิศทางที่ดีขึ้น แต่เนื่องจากดาวมาเดินถอยหลัง ดังนั้นความก้าวหน้าตรงนี้บางทีคุณยังไม่เห็น คุณยังไม่ได้อยากได้ คุณยังไม่ได้รู้สึก เพราะว่าตัวตนของคุณก็ คือจะพูดง่ายๆคือใจไม่ได้อยากจะก้าวหน้าในช่วงเนี้ยซึ่งมันไม่ได้ถือว่าผิดปกติ คือมันถือว่าคือตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อม อาจจะอยู่ใน comfort zone แล้วสบายดีแล้ว ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร ถึงแม้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะเป็นความก้าวหน้าก็ตาม อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ แต่ก็ต้องรับไว้นะคะ เพราะว่ามันมีความก้าวหน้า มันมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาที่จะทำให้คุณได้แสดงฝีมือในช่วงปลายเดือนมิถุนายน แล้วก็พอมาอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะมากุมกับดาวพระศุกร์ค่ะ พอดาวตัวตนแล้วก็ดาวการงาน คือดาวพระพุธเนี่ยมากุมกับดาวพระศุกร์เป็นคู่ธาตุกัน ดังนั้นมันก็ส่งเสริมผลดีนะทำให้คุณมีเสน่ห์ในที่ทำงานนะคะ ไปเจรจาพูดจาอะไรกับใครเนี่ย คนเขาก็จะเมตตาเอ็นดูไปหาลูกค้านะคะ ก็ช่วงนี้แหละที่คนเขาเมตตาเอ็นดู ถึงแม้ดาวคุณจะเดินถอยหลังหน่อย แต่มันก็เดินถอยหลังถึงแค่ 26 มิถุนายนนะคะ 27 จนถึงวันที่2 กรกฎาคมมันก็ไม่กี่วันนะเนอะช่วงนั้นนะคะก็เป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์มากดาวตัวตนของคุณอยู่ในภพที่ดี แล้วก็ภพนี้ยังมีดาวเข้มแข็งคือดาวพระศุกร์เนี่ยมาส่องแสงถึงทำให้ตัวตนของคุณช่วงนั้นเฉิดฉายไปคุยงานไปเจรจาอะไรช่วงนั้นก็จะดีนะคะ แล้วก็ความอื่นๆความเซ็งๆมันก็จะลดน้อยลงเยอะเลยในช่วงนั้นค่ะเสร็จแล้วดาวก็จะเดินหน้ามาอีกนะคะ เดินมาถึงเดินดาวตัวตนเนี่ยเดินกลับมาที่ราศีมิถุนใหม่ พอกลับมาอยู่ราศีมิถุนเนี่ยมันก็ถือว่าเข้มแข็งเป็นเกษตร แล้วตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวไม่ได้เดินผิดปกติด้วย ดังนั้นช่วงวันที่ 3 กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมแหละ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่ตัวตนคุณเข้มแข็งมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะยังอยู่ร่วมกับดาวราหูแล้วก็ดาวพระอาทิตย์ อันนี้เราพูดถึงว่าดาวเดินกลับมาแล้วนะ มันอาจอย่าเพิ่งงงนะคะ ดาวมันเดินกลับไปกลับมานะภายในช่วงระยะเวลา1เดือนนี้คือกลางมิถุนาจนถึงกลางกรกฎาเนี้ยดาวการงานแล้วก็ดาวตัวตนของคุณ ซึ่งเป็นดาวดวงเดียวกันเนี่ยเขาเดินกลับไปกลับมาระหว่าง2ภพนะคะ ดังนั้นก็เลยทำนายให้เป็นช่วงเวลาให้ฟังไปจะได้ละเอียดละเอียด พอดาวเดินกลับมา แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันกลับมายิ่งใหญ่ไม่เหมือนในช่วงปลายเดือน ไม่เหมือนในช่วงกลางเดือนมิถุนาที่มันอ่อนแอเพราะมันเดินผิดปกติ พอในช่วงต้นเดือน กรกฎายาวไปจนถึงกลางเดือนเนี่ยเดินเข้มแข็งแหละนะคะ ก็ดาวพระราหูกับดาวพระอาทิตย์ทำอะไรได้ไม่ค่อยมาก แต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีการเริ่มอะไรใหม่ๆ มีการทำงานที่พุ่งทะยานมากขึ้น พร้อมลุยมากขึ้น ความจุกจิกใจ ความเครียดยังพอมีบ้างตามลักษณะของ ชาวกันบางท่านที่ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าคุณไม่ใช่เป็นชาวกันแบบที่แท้จริง คุณอาจจะมีความเป็นชาวกันซึ่งเป็นธาตุดินแล้วผสมกับธาตุอื่น อาจจะเป็นลัคนากันแต่ราศีอื่นที่เป็นธาตุอื่นนะคะ คุณก็อาจจะไม่ได้เครียดเยอะมาก แต่ชาวกันที่มีความเป็นธาตุดิน แล้วก็ผสมกับธาตุกับราศีอื่นที่เป็นธาตุดินอยู่ในตัวคุณคนเดียวเนี่ย ถ้าคุณมีธาตุดินอยู่ในตัวเยอะเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คุณอาจจะรู้สึกจุกจิกใจกับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าคนธาตุดินไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่ก็ขอให้รับรู้ไว้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการเงินบ้าง ดาวการเงินก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกดาวพระศุกร์ของคุณเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ที่ภพของความเจริญก้าวหน้า ดังนั้นมีโอกาสมากเลยที่คุณจะสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีได้ในช่วงเดือนนี้ ก็ตั้งแต่กลางมิถุนายนยาวไปจนถึงกลางกรกฎาคมนั่นเลยแหละ ดาวเข้มแข็งเป็นเกษตรนะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยเดินปกติหรือไม่ดาวพระศุกร์เดินไม่ปกติเดินถอยหลังค่ะ ตั้งแต่ 23 พฤษภาแล้วก็จะเดินถอยหลังยาวไปจนถึง 8 กรกฎาคม พูดง่ายๆก็คือตลอดระยะเวลากลางมิถุนาไปจนถึง 8 กรกฎาคมเนี่ยดาวพระศุกร์เขาเดินผิดปกติแต่เขาเข้มแข็งนะ ดังนั้นการเงินของคุณเนี่ยถือว่ายังดีแต่อื่นๆหน่อยอาจจะไม่ได้มาแบบฟู่ฟ้ามากนัก การเดินถอยหลังมันไม่ได้รุ่งเรือง มันไม่อู้ฟู่ แต่ว่ามันมั่นคง เพราะว่ามันอยู่ในภพที่มั่นคงนะคะ ต้องรอประมาณวันที่ 9 กรกฎานะ 9 กรกฎาคมไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมถึง 15 กรกฎาคมเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวพระศุกร์เดินปกติ ช่วงนั้นนะคะ การเงินคุณน่าจะเจริญรุ่งเรืองดีมากนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ บางคนก็มี ได้เงินเดือนขึ้น ได้โบนัสนะคะ บางคนก็อาจจะได้ตำแหน่งมาพร้อมกับการเงินที่สูงขึ้นด้วยก็ได้ค่ะ สถานการณ์กลับไปกลับมาหน่อยนี่คือเรื่องของดวงดาวนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงไพ่กันบ้างค่ะ ไพ่เกดก็จะอ่านผสมผสมกับดวงดาวนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะ ไพ่เริ่มต้นคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเลย อาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ เดือนมิถุนาแล้วก็ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาหรือปลายเดือนพฤษภาแล้วด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนี้จะ carry on นำไปถึงช่วงเวลาของปลายเดือนมิถุนายนที่คุณจะต้องปรับตัวค่ะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงท่ามกลางความมั่นคงนะ ก็คือถ้าแม้ว่าคุณเปลี่ยนงาน หรือถ้าแม้ว่าบริษัทองค์กรคุณมีการเปลี่ยนงาน คุณก็ยังมีงาน คุณไม่ได้ตกงาน ภาพไพ่ของการมีงานยังอยู่นะคะ ภาพไพ่ของใครที่รอคอยการงานรอช่วงประมาณกรกฎาคมก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีๆในเรื่องของการงาน ก็ดูว่ามันมีงานนะคะ ไม่น่าจะมีคนตกงานเยอะเท่าไหร่นะสำหรับชาวกันในช่วงนี้ ถ้าตกงานก็เดี๋ยวก็จะได้งานแล้วล่ะ ในช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนาต่อด้วยต้นเดือนกรกฎาคม ถ้าไม่ได้งานก็ต้องได้รับข่าวเรื่องการงานบ้างนะคะ ยกเว้นหูพื้นดวงคุณหนักแย่หนักจริงๆอะนะ ตรงนี้มองว่าการงานของคุณยังมั่นคงอยู่ แต่มีการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณจุกจิกใจ แต่คุณไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าคุณได้ไพ่ Hermit Hermit คือไพ่ของคนมีประสบการณ์ คือไพ่ของคนเก่ง ดังนั้นเนี่ยคุณจะใช้ประสบการณ์ชีวิตของคุณ ประสบการณ์ในการทำงานของคุณ แก้ไขสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ แล้วก็ปรับตัวเพื่อให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆตรงนี้ได้ แต่มันก็มาพร้อมกับความรู้สึกเครียด แล้วก็เป็นกังวลนะ คุณยังได้ไพ่3ดาบ ยังได้ไพ่ Devil เข้ามา มันคือความจุกจิกใจนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง หรืออีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่จะให้เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการมากนัก ก็เลยทำให้คุณเครียดแต่ไม่เป็นไรนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณก็รับมันไปค่ะ มันมีการริเริ่มที่ดีเกิดขึ้น อาจจะต้องรอช่วงเดือนกรกฎาคม ช่วงปลายมิถุนายนนะคะ กลางมิถุนายาวไปจนถึงปลายเดือนเนี่ย คุณอาจจะมีความเครียดเยอะหน่อยกับการเปลี่ยนแปลงที่จะได้รับตรงนี้ แต่ว่ากรกฎานะคะ มันมีไพ่ดีขึ้นมาแล้ว ไพ่แห่งการริเริ่มที่ดี ไพ่แห่งการเริ่มต้น ไพ่แห่งข่าวคราวที่ดีทางด้านการงาน ไพ่แห่งกิจกรรมดีๆ การที่ มีการเริ่มงานที่มันค่อนข้างจะ smooth นะคะ ดังนั้นแล้วก็ในช่วงกันยายนด้วยไปจนถึงกลางเดือนเลย มีภาพไพ่ของการลุยงาน ไอ้ที่มันเคยอืดๆเอื่อยๆ เคยจุกจิกใจ เคยนิ่งๆเนี่ย มันจะมีกระตือรือร้นมากขึ้น มันจะมีพลังมากขึ้น ช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเอื่อยๆเหนื่อยๆ คุณไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะไพ่มันก็ได้10ดาบได้3ดาบ เพราะดวงดาวมันก็ไปเดินถอยหลัง แต่ว่าเดี๋ยวพอช่วงระยะหนึ่งประมาณต้นเดือนกรกฎาลงไปเนี่ย ดาวเดินหน้าแล้วเนี่ย ก็จะทำให้คุณพร้อมพุ่งทะยานมากขึ้นนะคะ ทีนี้ทางด้านการเงินเนี่ยไพ่เหรียญขึ้นมาใบเดียวนะ แต่ก็มองว่าเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่1เหรียญแบบนี้ ไม่อู้ฟู่แน่นอน เพราะเป็นแค่ไพ่เลข1 แต่ก็เป็นไพ่ที่บอกว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไร ถ้าคุณรู้จักอยู่อย่างพอเพียงได้ ช่วงเวลานี้ไม่เป็นอะไร ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครมีหนี้สินมันก็ยังมีอยู่นะคะ หนี้สินก็คงยังไม่สามารถหมดไป เพราะว่ามันไม่ได้ดูว่าการเงินอู้ฟู่ แต่ว่าคุณก็ยังได้ไพ่ Empress นั่นก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าการเงินไม่อู้ฟู่ แต่คุณก็ยังมีเงินใช้จ่ายประจำวันไปได้ แต่ระมัดระวังเรื่องรายจ่ายนิดนึง เพราะเจอไพ่เดวิลเข้ามานะคะ บางทีมีรายจ่ายที่เสียแบบไม่ควรเสีย ซึ่งตรงนี้คุณใช้สติ คุณตั้งสตินะ ในการที่จะซื้อของอะไรบางอย่างเนี่ยดูดีๆ พิจารณาดีๆ แล้วได้ของดีหรือเปล่า บางทีก็ไปได้ของมีตำหนิมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคุณพิจารณาดีแล้วก็มองดูว่าคุณน่าจะ ซื้อของ save เงินได้นะคะ ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วแล้วก็เอาไปเปลี่ยนไม่ได้ เจอร้านค้าที่เขาเขียน remark เอาไว้ด้านล่างว่าสินค้าเปลี่ยนไม่ได้ แต่ดันไปได้ของมีตำหนิมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูต้องดูดีๆแล้วกัน ช่วงนี้มีโอกาสอาจจะเสียเงินด้วยเรื่องที่แบบไม่ควรเสียนะคะ แต่รายรับของคุณยังดูมั่นคงดีอยู่ ทีนี้มาพูดถึงคนรอบข้างคุณบ้างนะคะ คนรอบข้างคนที่มีสำคัญกับตัวของคนมนุษย์เงินเดือนเลยก็คือเจ้านายนะ เดี๋ยวเราพูดถึงจากคนที่มีนายก่อนนะคะ เจ้าของธุรกิจเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แต่เจ้าของธุรกิจก็ฟังตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณอาจจะไม่มีเจ้านายก็จริง แต่ว่าคุณก็จะต้องมีคนที่คุณต้องเกรงใจนั่นก็คือลูกค้านั่นเองนะคะ เจ้านายหรือว่าลูกค้าช่วงนี้นะอาจจะทำให้คุณเครียดบ้างนะคะ จุกจิกกับคุณเยอะ แต่ว่าคนเหล่านี้ก็นำพาซึ่งเงินทองรายได้มาให้คุณค่ะ ถ้าคุณเนี่ยรู้จักอยู่ให้เป็นอดทนนะคะ เจ้านายก็จะเห็นถึงน้ำอดน้ำทนของคุณเห็นถึงความสามารถของคุณ ลูกค้าก็เช่นเดียวกัน อดทนกับลูกค้าที่จุกจิกจุกจิกกับคุณหน่อยนะคะ บางทีก็ถามแล้วถามเล่าถามแล้วถามเล่าไม่ซื้อสักที แต่ว่าเดี๋ยวเขาน่าจะซื้อแหละค่ะ เขาอาจจะเยอะถามเยอะไปสักหน่อยไม่เป็นไรนะคะ คุณก็ให้ข้อมูลเขาไป ก็คิดว่าก็น่าจะได้เงินมาภายหลังอยู่ดี ถ้าในเรื่องของลูกน้องนะคะสำหรับคนที่มีลูกน้องลูกน้องดีค่ะลูกน้องช่วงนี้ก็เป็นมือซ้ายมือขวาให้กับคุณได้ลูกน้องทำงานเก่งพึ่งพาให้คุณพึ่งพาได้นะคะเพื่อนร่วมงานช่วงนี้อย่าเพิ่งไปหวังนะคะระมัดระวังอาจจะมีศัตรูแฝงอาจจะมีคนแอบหมั่นไส้คนแอบไม่ชอบแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเราได้มากนักยกเว้นทำให้เรารำคาญแต่เรื่องรำคาญเนี่ยมันคือเรื่องของตัวเราค่ะถ้าเราไปจุกจิกใจถ้าเราเอาใจไปใส่ตรงนั้นมันก็รำคาญแต่ถ้าเราไม่ได้สนใจไม่ได้เห็นอยู่ในสายตาเพื่อนร่วมงานใครจะมาแอบอิจฉาแอบอะไรก็ช่างเขาตรงนี้ก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะแต่ว่าก็อยากให้อยู่ให้เป็นนะไม่ใช่ว่าไม่สนใจอะไรใครเลยนะคะก็ลองอยู่ให้เป็นดู ใช้ไพ่พระค่ะใช้ความเป็นพระนะใช้ความดีสยบทุกสิ่งอย่างนะคะคนที่เขาอิจฉาเดี๋ยวเขาจะแพ้ภัยเราไปเองค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของชาวลัคนาราศีกันย์และก็ชาวราศีกันย์ค่ะสุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเกตรับดูแบบมีค่าครูนะคะรายละเอียดแปะเอาไว้ให้แล้วเป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อนแล้วถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะขอบคุณค่ะ